สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือน้ำกระชายนะคะ ที่คุณแม่ทำมาแล้วค่ะ นี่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 ค่ะ ใส่มาแล้ว รสชาติมันเฝื่อนมากนะ กลิ่นแบบฉุนมากเลย ใส่น้ำผึ้งไปเยอะๆนะคะ ค่ะ แล้วก็มะนาวนะคะ ค่ะ ดื่มแล้วนะ อาฉีดสเปรย์นิดนึง โอ้โห มันก็แค่ต้านไวรัสได้ค่ะ แต่ว่ามันคงรักษาโควิดสิบเก้าได้ไม่ ได้แบบไม่ คือมันไม่ใช่ยารักษาโควิดสิบเก้าโดยตรงอะค่ะ นะคะ อ่ะ กินให้มันแบบสร้างภูมิต้านทานไว้ก่อน โอ้โห ไม่เป็นหนึ่งเดียวกันกับน้ำผึ้งเลย ไหวไหมเนี่ย ใส่น้ำผึ้งเยอะๆนะคะ ไม่งั้นรสชาติแบบ กินไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะว่ามันเฝื่อนมาก หวานเป็นลมขมยา แล้วก็รีบดื่มน้ำเลย โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ